ธันวาเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ คืนนี้ อย่าเปิดตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็หัวเราะเบาๆ ราวกับล้อเล่น ห้อง 204 เป็นห้องที่ธรรมดาอย่างไม่น่าไว้ใจ เตียงเดี่ยว ผนังลอกเป็นบางจุด กลิ่นในห้องเหม็นอับแปลกๆ และที่สำคัญคือ ตู้เสื้อผ้าบานไม้สูงเกือบเพดานที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามปลายเตียง ธันวาพยายามไม่สนใจ อาบน้ำล้มตัวนอน แต่ช่วงตี 3 กว่า เขารู้สึกเหมือนมีคนเดินผ่านปลายเตียงเบาๆ เสียงฝีเท้าแผ่ว เหมือนเท้าเปล่าเดินบนพื้นไม้ เขาลืมตา ไม่มีใคร แต่บานตู้เสื้อผ้าดูเหมือนจะขยับจากเดิมนิดหน่อย ด้วยความระแวง เขาวางกล้องโกโปรไว้ตรงหัวเตียง แล้วเปิดโหมดบันทึกทั้งคืน แค่ดูตอนเช้าแล้วหัวเราะว่าเราคิดมากก็พอ เขาบอกตัวเอง เช้ามาเขาเปิดคลิปดู ทุกอย่างเงียบดี จนถึงประมาณตี 3 17 นาที บานตู้ไม้ขยับเปิดออกช้าๆ และเงาสีดำของบางอย่างก็ค่อยๆ คลานออกมา มันนั่งอยู่ข้างเตียงเขานานเกือบ 7 นาที ก่อนจะเลื้อยกลับเข้าตู้ไปช้าๆ ตอนดูคลิปนั้นธันวาเย็นวาบไปทั้งร่าง แต่เมื่อเขามองไปที่ตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง มันเปิดอยู่เล็กน้อย แล้วแมวไม่มีทางเปิดจากด้านไหนได้ ด้วยความอยากรู้หรือความโง่ ธันวาเดินไปที่ตู้ มือเขาสั่น จับที่มือจับไม้ แล้วเปิดออกช้าๆ ภายในตู้มีเพียงความมืด แต่ลึกลงไปที่พื้น เขาเห็นกล่องไม้เล็กๆ ที่ดูเก่าและมีกลิ่นเหม็นแปลกๆ ด้านหน้ากล่องมีสติกเกอร์ลอกล่อนเขียนว่า ร่างนี้ยังไม่ได้รับการเผา ทันใดนั้นไฟในห้องดับพรึบ บานตู้ปิดกระแทกใส่หน้าเขาเองอย่างแรง พร้อมเสียงแหบต่ำกระซิบข้างหู เธอเปิดเองนะ อย่าโทษใครเลย เช้าวันถัดมา แม่บ้านเคาะห้อง 204 ไม่มีเสียงตอบ เมื่อเปิดประตูเข้าไป พบธันวานั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้า ท่าทางเหมือนคนหมดสติ ตาเบิกโพลง ปากอ้า ในมือยังถือกล่องไม้นั่นไว้แน่น แต่ที่น่ากลัวกว่า คือ บนฝาตู้ด้านใน มีรอยเล็บข่วนเต็มไปหมด และมีข้อความหนึ่งขีดไว้ว่า คนที่เห็นเธอต้องอยู่ต่อในตู้